สวัสดีครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆต้องการคลิปสไตล์เมื่อกี้นะครับ คลิปแปลงร่างเป็นหมานะครับ อ่า ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ถ่ายฉากไว้นะครับ ถ่ายไว้ยาวๆนะครับ อ่า ถ่ายทั้งหมาทั้งคนนะครับ แล้วก็ตัดต่อเอาเนาะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปสไตล์นี้นะครับ เป็นคลิปเปิดสร้างรายได้หรือเปิดอยอดผู้ติดตาม คลิปตลกตลกนะครับเพื่อนๆ คลิปตลกตลกนะ อย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับ เป็นคลิปตลกตลกเฮฮานะครับ อ่า ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปที่แอป CapCut ตัวนี้เลยนะครับ เราไปที่แอปตัวนี้เลยเนาะ อ่า โอเคครับรอสักพักนะครับ ให้เขารันตัวเขาก่อนเนาะ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆดูมันทึบๆเนาะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟหน่อยนะ โอเคครับ อ่า ทีนี้เราก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ใหม่เข้ามาเลยนะครับ โปรเจกต์ที่เราถ่ายทำไว้นะครับอ่าโปรเจกต์ที่เราถ่ายทำไว้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ผมถ่ายทำไว้ยาวๆนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ อ่า ถ่ายทำไว้ยาวๆนะครับ เรียกหมามาแล้วก็มาเข้าฉากนะครับ เจ้าแดงมาเข้าฉากเดี๋ยวนี้ มามา มายืนรอตรงนี้นะ อ่า ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ยืนรอตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปกระโดดลงตรงที่หมามันยืนนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดินออกนะครับ ก็เป็นคลิปประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็บวกเข้าไป เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่ม เพิ่มโปรเจกต์เข้ามา อ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ อ่า แล้วทีนี้เราก็ไปเลือกตัดเอานะครับ ไปเลือกตัดเอาเนาะไปเลือกตัดเอานะครับ โอเค เลือกตัดเอาประมาณนี้นะครับ อ่าตัดเอาช่วงที่หมาอยู่นะครับ อ่าประมาณนี้ครับหมาหันหน้ามาพอดีนะครับ โอเคเลือกเอาประมาณนี้ครับแบ่งฉากนะครับเพื่อนๆแบ่งฉากนะแล้วก็ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ แล้วทีนี้ก็ ประมาณนี้นะครับพอหมามันออกนะครับ หมามันออกไปเราก็ โอเคแล้วก็แบ่งฉากไว้นะครับ แบ่งฉากไว้นะครับ อ่าแล้วทีนี้ก็ไปหาคนนะครับคน อ่า ถ้ามันนี่เกินก็ตัดทิ้งนะครับ ถ้ามันยาวเกินก็ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งนะครับ เอาคนที่เดินเข้าไปแล้วก็กระโดดนะครับ แล้วก็นั่งประมาณนี้นะครับนั่งลงประมาณนี้เนาะ อ่าแล้วก็แบ่งฉากนะครับ ในส่วนนี้เราไม่ได้ใช้ครับเราก็ต้องลบทิ้งไปนะครับ และเอาคลิปนี้มาไว้ข้างหน้านะครับเอาคลิปที่เรากระโดดนะ อ่าจับเลื่อนอย่างนี้เลยนะครับ อ่าก็ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูนะ อ่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าประมาณนี้นะครับ ลืมลบเสียงนะครับเพื่อนๆเสียงเสียงที่ให้แฟน อ่าถ่ายให้เดี๋ยวเราไปลบเลยนะครับแตะ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็แตะนะครับ ลองเล่นดูนะครับ อ่าลองเล่นดูนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับก็โอเคไปนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ไปเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับไปใส่เอฟเฟกต์นะ ไปใส่เอฟเฟกต์นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเราก็ไปใส่เอฟเฟกต์นะครับ อ่าไปเอฟเฟกต์ร่างกายนะครับเอฟเฟกต์ร่างกายนะครับ แล้วก็เส้นเรืองแสงนะครับ เส้นเรืองแสงนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับก็โดดอยู่นะ อ่า ผมเอาตัวนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับกดถูกต้องไปนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าได้นะครับโอเคนะครับแล้วทีนี้เราก็ จะเลื่อนไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นี้เราก็ไปใส่เสียง เอาเสียงมาใส่นะครับ ไปเอาเสียงมาใส่ เสียงหมามาใส่นะครับ เราก็ไปที่ย้อนขึ้นไปที่เสียงนะครับ แล้วก็ไปเสียงนะครับ และก็ไปหาเอฟเฟกต์เสียงนะครับ เอฟเฟกต์เสียงเนาะ เอฟเฟกต์เสียงนะครับ แล้วก็หา เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีเปล่าในนี้นะครับ ถ้างั้นเราพิมพ์เอาเลยก็ได้นะครับ จะพิมพ์เอาเลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ พิมพ์เป็นภาษาไทยอ่ะ เขาจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าแอปนี้เป็นแอปต่างชาติเนาะ เป็นแอปคนจีน เราต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า a dog นะ a dog อ่า ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นเสียง เสียงหมานะครับ อ่า อ๋อ เสียงหมานอนนะครับ เห็นไหมครับ เสียงเยอะเลยนะครับในนี้ อ่า เสียงเยอะเลยนะครับ ผมก็เอาเสียงนี้นะครับ เสียงแรกนะ อ่า เอาเสียงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานิดหนึ่งนะครับ อ่า เสียงแรกนะ โอเค เดี๋ยวเพิ่มอีกเสียงนะครับ เพิ่มอีกเสียงนะ เพิ่มอีกเสียงนะครับ A dog A dog A dog บางทีเขายังไม่เข้าใจเรานะครับ บางทีเขายังไม่เข้าใจเราเราก็ โอเคกับเสียงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเราได้คลิปอย่างนี้แล้วเราก็กด อ่า เราก็เราก็กดส่งออกไปนะครับเพื่อนๆ กดส่งออกไปนะครับ และทีนี้เราค่อยไปดูใน อ๋อ โอเคนะครับเพื่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันมีเสียงอีกเพิ่มนะครับ ผมลืมนะ โอเค แป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ แป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อย อ่า อ่า เสียงตัวนี้นะครับ เสียงคนหัวเราะสักหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าทำไมผมถึงใส่เสียงคนหัวเราะ เพราะว่ามัน มันจะทำให้คลิปเราดูดีขึ้นนะครับ เป็นคลิปตลกๆเนาะของเราเนาะ ดูนะครับ ฟังเอานะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไอ้ช่วงกระโดดนี้เราจะใส่เสียงด้วยก็ได้นะ เราจะใส่เสียงด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่เสียงด้วยก็ได้นะ น่าจะเป็นเสียงเวทมนต์เนาะ มันเสียงมันไม่โอเคนะครับ อ่า ประมาณนี้เนี่ยก็ได้นะครับ เอาเสียงเบาๆนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่หนักเนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆเราได้สไตล์นี้แล้วเราก็กด ส่งออกไปนะครับเพื่อนๆและก็ไปดูที่ คลังวิดีโอหรือคลังรูปภาพของเรานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเคก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับเพื่อนๆ กดเสร็จสิ้นไปนะครับ แล้วก็ไปดูที่วิดีโอของเรานะครับคลังรูปภาพหรือคลังวิดีโอนะครับ อ๋อปิดเสียงอีก เอาใหม่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าก็โอเคนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆ อ่าเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ